ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดพระเมรุนะครับ เป็นวัดที่ วัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ถูกเผา
ที่เรามากันที่วัดนี้นะครับก็เพราะว่ากรมดำรงท่านระบุเอาไว้ว่า พระศิลาห้อยพระบาทองค์หนึ่ง
พระศิลาห้อยพระบาท เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา
เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา ย้ายออกไปไว้ที่วัดมหาธาตุในพระนคร
ย้ายออกไปไว้ที่วัดมหาธาตุในพระนคร
ครั้นถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่ 3 พระยาวิชิตเผือก
ครั้นถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชกาลที่ 3 พระยาวิชิตเผือก
เชิญมาไว้ที่วัดหน้าพระเมรุจนบัดนี้
เชิญมาไว้ที่ วัดหน้าพระเมรุจนบัดนี้
นั่นก็คือวัดแห่งนี้นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปนมัสการพระศิลาเรามารู้จักวัดนี้กันเป็นพอสังเขปกันดีกว่า ชื่อเดิมของวัดนี้นะครับก็คือวัดพระเมรุราชการาม หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดหน้าพระเมรุ และชื่อที่เป็นทางการก็คือวัดพระเมรุราชิการามวรวิหาร วัดนี้อยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาว่ากันว่าพม่าใช้วัดนี้เป็นฐานในการยิงปืนใหญ่ข้ามแม่น้ำ ไปสู่พระราชวังหลวง เมื่อวัดนี้เป็นฐานวัดนี้จึงไม่ถูกเผาซึ่งเรื่องนี้เราก็ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับน่าเชื่อว่าวัดนี้นี่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น วัดนี้มีสิ่งสำคัญที่ต้องห้ามพลาดอยู่หลายอย่าง ผมขอคั้นเอามาแค่3อย่างขอทำให้เป็นธรรมเนียมต่อไปนะครับว่า ผมจะคั้นเอา3อย่างของในแต่ละสถานที่ออกมา อย่างแรกเนี่ยผมยกให้พระประธานเลยพระประธานเนี่ยเป็นพระทรงเครื่องขนาดใหญ่ คือทรงเครื่องเต็มองค์ ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายงดงามมากนะครับมีคนไม่น้อยยกให้เป็นพระทรงเครื่องที่งามที่สุด นักวิชาการเชื่อว่าถ้าไม่บูรณะ ก็คงจะสร้างมาในสมัยรัชกาลของพระเจ้าปราสาททองหรือประมาณ400ปีมาแล้ว สิ่งที่สองที่ผมจะยกให้ก็คือพระอุโบสถ ว่ากันว่าใครอยากเห็นพระอุโบสถสมัยอยุธยาที่ไม่ถูกเผาก็ให้มาดูที่วัดนี้ สวยงามมากเลยทีเดียวแต่ผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษอยู่สถานที่มันไม่ใช่สถานที่สิครับณจุดจุดหนึ่งนั่นคือตัวหน้าบันนะครับที่อยู่หน้าวัดถ้าเรามองแหงนขึ้นไปดูนะครับหน้าบันอลังการงานสร้างมากเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑและมีเทวดาชุมนุม ส่วนสิ่งที่3ที่ผมอยากจะแนะนำพลาดไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับนั่นคือพระศิลาห้อยพระบาทตามที่กรมดำรงทรงกล่าวถึงนั่นเอง พระศิลาห้อยพระบาทของเรานะครับประดิษฐานอยู่ที่ พระวิหารสันเพชรหรือวิหารน้อยนั่นเอง ถ้าเราหันหน้าเข้าหาอุโบสถนะครับวิหารน้อยก็จะอยู่ด้านข้างอยู่ทางด้านขวานะครับคงหาไม่ยากกัน ถึงแล้วครับเราไปนมัสการพระศิลากันนะครับ นี่แหละครับคือพระศิลาห้อยพระบาทที่มีพระนามว่าพระคันธารราฐสร้างมาจากหินปูนสีเขียวโดยส่วนตัวนะครับผมว่าในบรรดาพระขนาดใหญ่นับรวมทุกอย่างเลยนะครับทั้งพระปูนพระศิลาพระสำริดทั้งหมดขอให้มีขนาดใหญ่เป็นพอผมว่าพระองค์นี้เป็นหนึ่งในพระที่งามที่สุดในสายตาผมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องพระกันเนี่ยนะครับ เรามารู้จักพระยาวิชิตที่กรมดำรงท่านกล่าวถึงกันก่อนดีกว่า พระยาวิชิตหรือชัยวิชิตชื่อเดิมท่านชื่อเผือก ดังนั้นต่อไปนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่าท่านเผือกก็แล้วกันนะครับ ตำแหน่งของท่านก็คือพระยาชัยวิชิตสิทธศาสตรามีหน้าที่รักษากรุงเก่าถ้าเกิดเทียบไปกับสมัยปัจจุบันก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง ในสมัยรัชกาลที่2ท่านเป็นหนึ่งในกวีวังหลวงร่วมกับสุนทรภู่ ได้รับตำแหน่งจมื่นไวยวรนาถผมขอเรื่องนอกเรื่องเล็กน้อยนะครับ ว่ากันว่าสุนทรภู่ตกอับเพราะไปแก้กลอนรอสามในสมัยที่ยังไม่ได้ครองราชย์นะครับรอสามเนี่ยมาให้สุนทรภู่ตรวจกลอน ก่อนที่จะไปนำเสนอรอสองนะครับสุนทรภู่ก็แอปพรูฟแล้วว่าโอเคกลอนเพราะดีแต่พอไปต่อหน้าพระพักตร์รอสองนะครับสุนทรภู่ไปขอแก้เฉยเลยซึ่งเรียกว่าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นการฉีกหน้ารอสามเต็มๆเลยนะครับ ก็โกรธนะครับเป็นใครก็โกรธนะครับ เมื่อรอสามขึ้นครองราชย์แน่นอนนะครับก็เลยทำให้สุนทรภู่ตกกระป๋องล่อนเล่หนีไปบวช ซึ่งสวนทางกับท่านเผือกนะครับก็ได้อวยยศให้เป็นพระยาชัยวิชิตรั้งกรุงเก่า เมื่อท่านได้ตำแหน่งแล้ว ท่านก็มาสร้างวัดใหม่ชัยวิชิตนะครับทางด้านเหนือของเกาะเมืองและท่านก็เป็นผู้บูรณะ วัดหน้าพระเมรุครั้งใหญ่เลยนะครับ ในคราวนั้นเนี่ยท่านได้ สร้างวิหารน้อยแล้วก็บูรณะ พระศิลาห้อยพระบาทองค์นี้ แล้วท่านก็ได้เอาเนื้อหาเหล่านั้น ทำเป็นหลักศิลาจารึก เขียนเป็นกลอนเล่าเรื่องการบูรณะสมกับเป็นชาตินักกลอนจริงๆนะครับเรื่องนี้ขาดไม่ได้เลย จารึกนี้อยู่ในตัววิหารน้อยนะครับถ้าท่านเดินเข้าประตูวิหารน้อยเข้าไปนะครับ ไปทางหันไปทางด้านขวานะครับจะอยู่ที่มุมขวาล่างเลยนะครับจารึกเนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมขอตัดบางส่วนนะครับมานำเสนอท่าน แต่ขอปริวัติเล็กน้อยนะครับเปลี่ยนเป็นคำสมัยปัจจุบันบ้างนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับผม ศรีสวัสดิ์พิพัฒนา กาลกำหนด 1,200 ปี สำเร็จสิศพ พญาชัยวิทิตสิทธศาสตรา มหาประเทศราช ชาติเสนาบดีผู้รักษากรุง บำรุงพุทธศาสนาเป็นศาสนูปถัมภก ยกพระมหาอุโบสถมินานสถาปนาการพระปางสร้างเจดีย์โดยจง ทั้งกุฏิสงฆ์พร้อมเสร็จ สร้างพระสันเพชรวิหารเพียงวิมานไกรลาศ โอภาสพื้นแผ่นแท่นศิลาไว้ปฏิมาหินเทศงามวิเศษทั้งแท่ง ตำแหน่งเดิมอยู่วัดหน้าพระธาตุคันธานุราชศิลามาแต่เมืองลังกาก่อนโพ้นศาสนาเมืองโน้นร่อยหลอ มาขอภิกษุสงฆ์คือองค์พระอุบาลี ผู้เป็นราชาคณะกับพระสังสชิโนรสไปอุปสมบทบรรพชาชาวลังกาประเทศเป็นสงฆ์วิเศษสืบมาครั้งอยุธยาบุรีรมย์ยังอุดมบริบูรณ์ ครั้งเสียสูญช้านานพระวิหารหักพังวัดรกรังเป็นป่าจึงอาราธนามาไว้ในพระเมรุราช อาจจะฟังดูยากๆหน่อยนะครับผมขอเรียบเรียงใหม่เข้าใจง่ายอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือว่าท่านเผือกเนี่ยท่านมาบูรณะวัดหน้าพระเมรุนี้มีการยกมหาอุโบสถใหม่มีการสร้างเจดีย์สร้าง กุฏิใหม่นะครับสร้างวิหารสันเพชรนะครับเพื่อประดิษฐานพระศิลาห้อยพระบาท รวมทั้งสร้างแผ่นศิลารองนั่งขององค์พระด้วย พระองค์นี้แต่เดิมอยู่วัดหน้าพระธาตุชื่อว่า พระคันธานุราชศิลา พระองค์นี้เนี่ยได้มาเมื่อตอนที่ ลังกานั้นศาสนาพุทธนั้นเสื่อมในสมัยอยุธยา มีการขอพระสงฆ์ไปเป็นพระอุปัชฌาย์บวชที่นั่น อยุธยาจึงส่งพระอุบาลีและพระสังสชิโนรสไปบวชพระ ที่ลังกาในขากลับจึงมีการนำเอาพระศิลาห้อยพระบาทกลับมาด้วย เอามาไว้ที่วัดหน้าพระธาตุซึ่งผมไปดูมาแล้วนะครับ หน้าวัดมหาธาตุไม่มีวัด มันก็เลยไม่น่าจะมีวัดหน้าพระธาตุอาจจะหมายถึงตัววัดมหาธาตุเองนั่นแหละครับและเมื่อเสียกรุงแล้ว วัดก็เลยกลายเป็นป่าท่านเผือกก็จึงอาราธนาพระศิลามาไว้ที่วัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ เรื่องการส่งพระไทยไปลังกาในสมัยอยุธยามีจริงนะครับ ก็คือในสมัย พระเจ้าบรมโกศเนี่ยมีการส่งพระอุบาลีไปเป็นพระอุปัชฌาย์ที่ลังกาจริงตามคำขอของลังกา เป็นการประดิษฐานสยามวงศ์ในลังกา ลังกาเองเคยมาต่อเทียนแห่งธรรมให้อุษาคเนเรา และเมื่อเทียนของตนเริ่มมอดแล้ว ทางเราก็จึงย้อนกลับไปต่อเทียนกลับไปให้บ้าง ท่านเผือกคงหมายถึง ประวัติศาสตร์ในช่วงนี้ ว่าแต่ว่า พระองค์นี้มาจากลังกาจริงหรือ ถ้าเป็นนักวิชาการสมัยนี้คงจะบอกว่าไม่จริงแน่นอนนะครับ ผู้ที่จุดประเด็นนี้เป็นคนแรกเลยก็คือหลวงบริบาลบริพันธ์ท่านเป็นคนที่สำคัญมาก แต่เรื่องของท่าน ประวัติของท่านเอาไว้ทีหลังนะครับในเบื้องต้นนี้ ผมขอให้ท่านรู้เป็นเบื้องต้นก่อนว่า หลวงบริบาลนี่นะครับท่านเป็นลูกศิษย์เอกของกรมดำรง ในเรื่องของโบราณคดีนั่นเองนะครับ ท่านวิเคราะห์พระศิลาเขียวองค์นี้นะครับแล้วก็เขียนวิจารณ์ลงไปในวารสารศิลปากรเล่มแรกเลยในปี 2490 วิธีที่ท่านใช้ก็คือว่าเริ่มต้นคือท่านแยกปลาออกจากน้ำก่อน แยกของเก่ากับของใหม่ออกจากกันก่อน ท่านสรุปอย่างนี้นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ ที่เป็นของโบราณก็มีแต่พระเศียร พระพักตร์พระหัตถ์ท่อนบนและตั้งแต่พระองค์ลงมาจนถึงพระชงฆ์เท่านั้น นอกนั้นเรือนแก้วบนพนักหลังพระหัตถ์ท่อนล่าง และพระหัตถ์ข้อพระบาทจนพระบาท และฐานบัวหงายบัวคว่ำ เป็นของทำใหม่ทั้งนั้น ขอบสบงและรอยพับก็เป็นของใหม่เหมือนกัน ผมก็เลยสรุปได้ว่า ง่ายๆครับส่วนบนตั้งแต่พระเศียรลงมาถึงข้อศอกเป็นของเก่า และลำตัวถึงหน้าแข้งก็เป็นของเก่า นอกนั้น เป็นของใหม่ทั้งหมด ของใหม่ในที่นี้น่าจะหมายถึงสมัยที่ท่านเผือกมาบูรณะนั่นเอง ท่านเป็นคนที่เติมเข้ามาแต่ผมว่านะท่านเติมมาได้ลงตัวนะครับสวยมากเลยทีเดียว จากนั้นท่านก็ ใช้ศาสตร์ของทางด้านศิลปะนะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดใหม่เลยนะครับในยุคนั้น และท่านก็เป็นผู้หนึ่งนะครับเป็นผู้ที่วางรากฐานของการศึกษาทางด้านศิลปะ ของยุคสมัยต่างๆนะครับ ผมขอเอาเนื้อหาในส่วนนั้นในเฉพาะส่วนของพระเศียรมานำเสนอสู่ท่านนะครับดังนี้ครับผม
คุณหลวงบอกว่าเกตุมาลาเป็นแบบต่อมสั้น ในสมัยใหม่เนี่ยเราแยกส่วนบนสุดเลยนะครับ เป็นพระรัศมี ก็จะเป็นต่อมสั้นซึ่งจะไม่เหมือนกับพระทางสุโขทัยซึ่งจะเป็นเปลวเพลิงเลยนะครับ ส่วนพระเกตุมาลาคือถัดลงมาก็จะเหมือนมวยผมนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพระเกตุมาลาขนาดใหญ่ ผมของพระพุทธเจ้านะครับ จะออกมาเป็นก้อนๆปมๆแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับ มนุษย์ปกตินะครับ เราเรียกว่าขมวดพระเกศา คุณหลวงบอกว่าเป็นแบบโตป้าน ถ้าจะลงละเอียดอีกสักนิดนึง แต่ละขมวดพระเกศานะครับ จะเป็นแบบก้นหอย แล้วตรงระหว่างตรงปลายผมนะครับ ตรงไรผมหรือไรพระศกเนี่ย พระบางองค์นะครับ ก็จะคล้ายๆเหมือนนักเทนนิสนะครับ จะมีแถบคาดกันเหงื่อ เรียกว่าเป็นไรพระศก แต่ว่าองค์นี้ไม่มี พระพักแบนกว้าง พระนราชก็คือหน้าผากนะครับ แคบคดเคี้ยวนะครับ ผมเพิ่มให้ว่าตรงกลางเนี่ยมีพระอุณาโลมเป็นขนอยู่ระหว่างคิ้วนะครับ ตรงกลางหน้าผาก พระโขนงนะครับ องค์นี้มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่าพระโขนงเนี่ยยาว คุณหลวงเรียกว่ายาวเหยียด สมัยใหม่เรามองเป็นว่ายาวต่อกันเหมือนปีกา พระเนตรก็จะอูม ผมเพิ่มให้ว่ามองลงนะครับ น่าจะแสดงถึงความมีเมตตากรุณา คุณหลวงบอกว่า พระนาสิกแบน แต่ผมว่า อย่างนี้ไม่น่าจะเรียกแบนนะครับ น่าจะเรียกว่าปกติมากกว่า พระโอษฐ์แบะนะครับ ก็ขอบก็จะหนา ส่วนคางก็คือพระหนุนะครับ จะป้านเล็กน้อย
แล้วท่านหลวงบริบาลเนี่ยท่านก็สรุปว่า ลักษณะที่กล่าวนี้คล้ายลักษณะพระพุทธรูปอินเดีย ครั้งราชวงศ์คุปตะ ซึ่งมาถึงประเทศนี้ครั้งสมัยทวารวดีพูดสั้นๆ ก็คือเป็นลักษณะของพระพุทธรูปสมัยทวารวดี พระพุทธรูปลักษณะเช่นนี้พบมากที่จังหวัดนครปฐม
อ้าว แสดงว่าไม่ได้มาจากลังกาแล้วสิครับ อาจจะมาจากนครปฐมนี่เอง เพราะว่าเป็นพระสมัยทวารวดี ส่วนทวารวดีเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวผมค่อยๆขยายให้ฟังทีหลังนะครับ แต่ขอให้รู้ช่วงเวลาก่อนว่าอายุของ สมัยทวารวดีเนี่ยประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ปีมาแล้ว เก่ามากครับ เก่ากว่าสุโขทัยซะอีก มาถึงตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ มองย้อนกลับไปที่ท่านเผือกนะครับ ท่านเผือกพบชิ้นส่วนพระศิลากระจัดกระจายอยู่ ที่วัดมหาธาตุ ท่านอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าพระองค์นี้มาจากไหน ก็ลองไปสืบถามจากชาวบ้าน ก็อาจจะได้เรื่องเล่ามานะครับว่า พระนั้นมาจากลังกา ก็เลยชวนให้ท่านเข้าใจว่า พระนี้มาจากลังกาจริงท่านก็จารึกไปเช่นนั้น ก็จะเห็นได้ว่าการศึกษาเรื่องราวในอดีตนั้นจะเชื่อหมดเพราะว่าเห็นเป็น ศิลาจารึก นั้นไม่ได้ แต่กรณีนี้
จะไปว่าท่านเผือกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าการศึกษาทางด้านศิลปะเวลานั้นยังไม่เกิด ผมว่ากลับดีซะอีกท่านไปสืบมาอย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยคิดว่าพระองค์นี้มาจากไหน แต่ในทางกลับกันความรู้ทางด้านศิลปะก็ไม่ใช่อับดุลนะครับหญิงรู้ชายรู้รู้ไปหมดไม่ใช่นะครับการใช้งานจริงเนี่ย ก็จะต้องบูรณาการกับศาสตร์อย่างอื่นเข้าไปด้วยให้มีความหลากหลายนั่นเอง มาถึงตรงนี้ผมมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับพระศิลาเขียวองค์นี้ ท่านเห็นความแปลกของการวางพระหัตถ์ของพระศิลาองค์นี้ไหมครับ เรารู้กันมาแล้วว่าของเก่าเนี่ยสูญหายไปแล้ว จึงต้องมีการทำใหม่โดยท่านเผือก ซึ่งท่านเผือกก็ทำมาโดยการทำเป็นการวางพระหัตถ์ทั้งสองนะครับคว่ำอยู่บนพระเพลาหรือตัก ไม่ยกขึ้นมาเหมือนกับของที่จันทิเมนดุด ถ้าเราไปดูรูปถ่ายโบราณขาวดำเราจะเห็นสี ที่แตกต่างเลยครับแยกระหว่างของเก่ากับของใหม่ค่อนข้างจะชัดเจนแสดงให้เห็นถึงการซ่อมแซมหลายๆจุดโดยเฉพาะท่อนแขนนะครับที่มีการต่อใหม่ขึ้นมา ส่วนมากจะบอกว่า ท่านเผือกทำผิด มีที่ไหนพระหัตถ์วางคว่ำไว้เฉยๆไม่เคยมีธรรมเนียมแบบนี้ต้องยกพระหัตถ์ขึ้นมาทำวิตรกมุทราสิ แต่บางท่าน ซึ่งเป็นส่วนน้อย ก็ว่าท่านทำถูกแล้วเพราะพระองค์นี้พระศิลาองค์นี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่หากเป็นพระศรีอริยเมตไตร ที่ยังไม่มีการเทศนา เป็นอนาคตพระพุทธเจ้า ผมเองก็เชื่อว่าท่านเผือกมีความเชื่อว่าพระองค์นี้เป็นอนาคตพระพุทธเจ้าจึงมีการทำพระหัตถ์ลักษณะนี้ซึ่งพระศรีอริยเมตไตรก็คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปที่จะลงมาตรัสรู้ในอนาคตนั่นเองเมื่อยังไม่ตรัสรู้ก็ยังไม่ได้สั่งสอนจึงไม่มีการทำวิตรกมุทรานั่นเอง ก็น่าสนใจนะครับว่าท่านเผือกมองจุดไหนถึงสรุปว่าพระองค์นี้เป็นอนาคตพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบในตอนนี้นะครับ
Long ago, ran the sun on a folk who had a dream, and the heart and the will and the power. They moved earth, they carved stone, molded hill and channeled stream, that we might stand on the wide plains of Wiltshire.